เราจะมาใส่ ของมึนเมากัน หนัก ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเมา ใส่สองช้อนชาจิ๋วอะ พอ เดี๋ยวเมา แต่มันเป็นเหล้ารัมสำหรับอาหารนะ มันไม่ใช่เหล้าที่เราดื่มจริงๆนะ อ๋อยกลิ่นลำยองมาก นี่จ้ะที่รัก เราจะใส่ลูกลำลูกเกดที่เราหมักไว้เมื่อคืนน่ะ ที่เราหมักไว้ก่อนนะเนี่ยจะใส่อย่างนี้เลยค่ะ ใส่เลย แต่ในขณะที่เครื่องหมุนๆนี่แหละ ใส่ได้เลยจ้ะ เพื่อให้มันไปแทรกซึมอยู่ทุกส่วน ถ้าใส่ก่อนหน้านี้ การทำงานของเครื่องอาจจะทำให้ลูกเกดมัน แตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กเกินไป อ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เครื่องทำงานสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่ง มันเนียนมากๆ ดูสิ ดูสิ ลูกเกดแทรกอยู่ ทุกส่วน อย่างสวยงาม แต่ถ้าลูกค้า ชอบที่จะให้ลูกเกดชิ้นเล็ก ก็ใส่มาตั้งแต่เริ่มต้นได้นะ เครื่องมันก็จะค่อยๆ หมุนบด